นิติกรรมอำพรางคืออะไร และผลเป็นอย่างไร มาฟังทนายโอกันครับ นิติกรรมอำพราง หมายถึงการที่คู่กรณีตกลงทำนิติกรรมฉบับหนึ่ง โดยเจตนาลวง เพื่อปิดบังนิติกรรมอีกฉบับหนึ่งที่เป็นความจริง นิติกรรมที่แสดงออกเท่ากับโมฆะ นิติกรรมที่ถูกอำพราง เท่ากับมีผลบังคับตามกฎหมาย มาตรากฎหมายที่เกี่ยวข้อง มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอ พอ พอ การแสดงเจตนาอันใดที่ทำโดยสมรู้กับคู่กรณี เพื่อแกล้งทำลวงให้ปรากฏแก่บุคคลภายนอก ว่าได้มีการแสดงเจตนาขึ้นนั้นเป็นโมฆะ แต่ถ้ามีการแกล้งทำเพื่อปิดบังนิติกรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งคู่กรณีได้ทำขึ้นโดยแท้จริงไซ ท่านให้ถือเอาแต่นิติกรรมที่ปิดบังไว้นั้น องค์ประกอบของนิติกรรมอำพราง หนึ่ง มีนิติกรรมสองฉบับ นิติกรรมที่แสดงออก อำพราง เท่ากับเจตนาลวง นิติกรรมที่ถูกอำพราง แท้จริง เจตนาที่แท้จริง สอง มีเจตนาลวง เท่ากับคู่กรณีตกลงกันว่าเอกสารที่ทำขึ้น เป็นเพียงฉบับหลอก ไม่ให้มีผลจริง สาม มีเจตนาปิดบัง เท่ากับต้องการซ่อนนิติกรรมที่แท้จริงจากบุคคลภายนอก ผลทางกฎหมาย นิติกรรมที่แสดงออก อำพราง เท่ากับโมฆะ นิติกรรมที่ถูกอำพราง เท่ากับมีผลบังคับ ถ้าถูกต้องตามแบบที่กฎหมายบังคับ หากนิติกรรมแท้จริงต้องทำเป็นหนังสือ หรือจดทะเบียน เช่น ซื้อขายที่ดิน สัญญาขายฝาก การทำอำพรางนั้นถือเป็นหลักฐานของนิติกรรมแท้จริงได้ ตัวอย่าง สัญญาขายฝาก อำพรางสัญญากู้ยืมเงิน นางเอต้องการกู้เงินจากนายบี แต่ไม่อยากให้ถูกฟ้องบังคับคดี ทั้งสองทำสัญญาขายฝากบ้านไว้ แทนการทำสัญญากู้ นิติกรรมอำพราง เท่ากับสัญญาขายฝาก โมฆะ นิติกรรมที่ถูกอำพราง เท่ากับสัญญากู้ยืมเงิน เท่ากับมีผลบังคับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่สำคัญ ฎีกาที่ สองหกแปดหนึ่งทับสองห้าสามหนึ่ง คู่สัญญาทำสัญญาขายฝากเพื่ออำพรางสัญญากู้ยืมเงิน ศาลถือเอาสัญญากู้ยืมเงินเป็นหลัก ฎีกาที่ หนึ่งสามแปดสองทับสองห้าสี่ศูนย์ การทำสัญญาขายฝากที่แท้จริงคือการกู้ยืมเงิน สัญญาขายฝากโมฆะ ต้องบังคับตามสัญญากู้ ฎีกาที่ แปดศูนย์แปดสองทับสองห้าห้าห้า แม้ทำเป็นสัญญาขายฝาก แต่หากพิสูจน์ได้ว่าแท้จริงเป็นสัญญากู้ ศาลถือว่าสัญญากู้มีผลบังคับ
มีปัญหาปรึกษาทนายโอได้ครับ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง หก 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 ห้า เจ็ด หรือช่องทางติดต่อใต้โปรไฟล์ครับ